ครับสวัสดีครับเช้านี้พามาชมหญ้า รกมากครับ ที่ท้ายสวน ซึ่ง ปลูก ลิ้นจี่ไว้ครับ ปลูกลิ้นจี่ไว้ ได้สองปีครึ่ง ก็เต็มไปด้วยหญ้า เอ๊ะ มี ไม่แน่ใจว่าเป็นนกเป็ดน้ำหรือนกอะไรครับมาไข่ไว้ หลังนก ไข่ไว้ เจ็ดใบ สงสารมันกันกลัว งูพวกอะไรมากิน คล้ายๆไข่นกเป็ด มันจะเท่าลูกปิงปองครับประมาณปิงลูกปิงปอง เราเคยเห็นบินเห็นมันบินลงน้ำตัวใหญ่หน่อย น่าจะเป็นนกเป็ดน้ำครับ ก็ถือว่าเป็น หญ้าที่ เป็นสวนที่อุดมสมบูรณ์ บางวันก็ มาเจองู แต่ต้นนี้มันรอดแล้วครับคือคือเขาเป็นคนคุมหญ้าแล้วนะ รอดจากหญ้าแล้ว อืม ดูที่ว่าเขาจะ ฟักเป็นตัวหรือเปล่านะครับ ถ้างูหรือตัวเงินตัวทองไม่มากินเขาก่อน ประมาณเท่าลูกปิงปองนะครับ เราก็นานๆเข้ามาครั้ง เราก็มาไข่ไว้ เห็นมันบินไปลงคลองที่ติดกับสวนครับที่ทำไว้ คล้ายๆนกเป็ดน้ำ เดินไปดูอีกที อันนี้ต้องใส่บูทนะครับใส่บูท เพราะหญ้าเขาจะขึ้นสูงง่าย ต้นนี้ก็กำลังแตกใบ ท้ายสุดเลยก็จะเป็นปลูกมันไว้ครับ ตอนนั้นหญ้ายังไม่รกขนาดนี้ครับตอนปลูก เป็นมัน เขาก็ว่าเป็นมันญี่ปุ่นนะครับตอนซื้อพันธุ์มา ปลูกทิ้งไว้เลย ให้ธรรมชาติดูแลเขา ตราบใดที่ฝนยังตกอยู่เขาจะไม่ตายครับ รากเขาก็จะกระจายเต็มพื้นที่ ส่วนจะเป็น หัวหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับ